ฝนตกพี่น้อง อากาศดีอยู่นาพี่น้อง เย็นดังไฟพี่น้อง เต่า พื้นพื้นขึ้นก่อน หนาว โอ้ ฝนตก อยู่นาพี่น้อง บรรยากาศดี ดูไผ่ไปก่อน บรรยากาศครึ้มๆเลยพี่น้อง ครึ้มมากเลยพี่น้อง อากาศ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นพี่น้อง อากาศชุ่มชื้นเลย อากาศ นี่พี่น้อง หนาว คลิปนี้เกิดอยู่เที่ยงพี่น้องดังไฟพิงหนาวฝนตก เข้ากาพี่น้องไหลนกเข้ากาไหลนก โอ้ เข้ากาไหลนก อากาศอยู่เที่ยงเฮาเนี่ยนะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนาวหนาวหนาว บรรยากาศบรรยากาศ อากาศที่ สุดยอดเลย เสียงฝน ไหลนกพี่น้องฝนตกเสา โช อืม อืม บรรยากาศครึ้มเบิดมือน้องมัน ออกแน่บ่ออกแน่เนาะส่วนมากสิบ่ออก ข้างนั้นก็ อากาศพี่น้อง ไล่นก เออมุมสูงเนาะ มุมสูงมุม นก อากาศลมเย็น ลมเย็นวอยๆเบิดมือพี่น้อง นกพิราบ บินไปบินมาอยู่พี่น้อง มันเวียนมากินข้าว อ่ะบังหลงอยู่ บินไปแล้วบินมาอยู่ นก โช โอ้โหน้องหมูนี่แหละนี่ สี่ห้าตัวนี่แหละแก๊งนี่แหละ บ่ไล่พี่น้อง สี่ห้าตัว มันกวนอยู่บดมือน้องเลย กวนอยู่บดมือ ฟังนี่ แตกหมูบ่มึง กากำลังยาว จักน้อยเนาะ กำลังยาวของ ข้อมือพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศ สัมผัสบรรยากาศได้ที่ทุ่งนาพี่น้อง อ่ะพี่น้อง